เพื่อปกป้องตัวเองสองเพื่อสิทธิของลูกตัวเองในอนาคตที่จะมีกินมีใช้ในภายภาคหน้า ผมผิดหรือไม่ในวันนี้แต่ถ้าเกิดสังคมอาจจะมองบางหมู่ว่าผมใจร้ายเกินไปผมยอมรับแต่มันเป็นสิทธิ์ของผม คุณแต่สิ่งที่พวกเขาทำกับผมเนี่ยพวกคุณไม่รู้หรอกว่ามันผมเจออะไรมาบ้าง ถ้าอยากได้10 ล้านไปฟ้องเขาที่ศาลเขาบอก อันนี้มีบางคนบอก มีบางคนเคยพูดกับผมผมจำขึ้นใจถึงวันนี้แล้วผมก็ไม่เคยคิดจะโกรธจะแค้นอะไรเลยผมก็ผ่านมาตลอดเรื่องเงินเรื่องทองผมไม่คิดจะเป็นอะไรแต่วันนี้ผมคิด และเจอกันอีกหลายเรื่องราว เช็คบิลหมด ผมปกป้องเพื่อลูกผมนะไม่งั้นลูกผมโตมาไม่เหลืออะไรให้ลูกผมมันจะลำบาก มันจะลำบากเพราะว่าผมก็ทำมาตอนนั้นเยอะเหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปก็มีขั้นตอนต่อไปก็ต้องออกจากพื้นที่ออกจากบริเวณพื้นที่ดิน บริเวณที่ดิน และจะมีเจ้าของใหม่มา ทำการดู นะครับซึ่งตรงนั้นพื้นที่เหมาะสมมากเป็นชาวต่างชาติจะมาอาศัยอยู่ บรรยากาศดีมาก แล้วก็สิ่งแวดล้อมดีปลอดภัย มีชาวต่างชาติพร้อมโอน พร้อมเข้ามาอยู่ เบื้องต้นตีมูลค่า ผมมองว่าผมมาปกป้องสิทธิเพื่อลูกผมและตัวผมเองในวันนี้ผมก็ยังตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะผมก็ยังอยู่ที่เดิมตรงนี้ ผมไม่ได้อยู่กับใครเลยนะผมอยู่อย่างนี้กับแฟนคลับเหมือนเดิม อันนี้เคยมีอันนี้ผมถือว่า ผมจะดีมากแล้ววันที่ใจร้ายกับผมก็ใจร้ายมาเยอะแล้ว มีบางคนเนาะอันนี้มีบางคน เคยซื้อรถมีเพื่อนบางคนเพื่อนผม เพื่อนเก่า ซื้อรถก็ขอคืน ผมทำงานกับเพื่อนผมมาผมมีเงินกับเพื่อนผมตั้งหลายร้อยบาท100-200 บาท วันที่ผมทะเลาะกับเพื่อนผม ผมขอแค่10 บาทมาตั้งตัวไม่ให้ อยากได้ไปฟ้องศาลเอาผมเจ็บจี๊ดถึงหัวใจมาก่อนถึงวันนี้ผม รู้สึกว่าผมมี เขาเรียกอะไรมีความมีเขาเรียกอะไรมี ความในใจแบบนี้คือแบบว่าเก็บกดกับเพื่อนคนนี้มานานแล้วเพื่อนผมมัน ตอนที่ทำไว้ก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะเป็นชื่อเราแต่พอเป็นชื่อเพื่อนมันก็ไปหมดผมขอเพื่อนผมแค่10 ล้านมันไม่ให้ผมมันบอกว่าไปฟ้องศาลเอาผมเลยแข็งแกร่งมาทุกวันนี้ไง ผมเลยมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าผมเฮ้ยตายแล้วกู แย่แล้วนี่ฉัน แก ฉันแย่แล้ว ฉันขอแค่10 ล้านกับเพื่อนฉันเพื่อนฉันบอกว่าอะไรรู้ไหม ไปฟ้องศาลเอาสิ ชื่อใครล่ะ ฮะ แก ทำไมแกถึงทำกับฉันได้ฉันยกมือขึ้นไหว้ฉันวิ่งขี่รถงอกไปที่ศาลหลักเมืองอุดรไปกราบลงท้าวเวสสุวรรณอาศัยบารมีท่าน บอกว่ารู้ไหม วันนี้ลูกแย่มากลูกไม่มีอะไรเลยลูกไม่ได้อะไรออกมาเลย ลูกขอแค่10 บาท มาตั้งตัวซื้อบ้านซื้อรถ ลูกไม่ได้ ลูกไม่ได้ งั้นลูกจะไม่เอาลูกจะไม่ไปถึง1 2 3 4ลูกจะไม่อยากไปต่อสู้ต่อรบต่อเทียนลูกจะออกมาสู้ใหม่แต่ขอให้ปู่นี่ ดลบันดาลฟ้าเบื้องบนนี่เสกลงมาให้ข้าพเจ้าได้ใหม่เยอะกว่าเดิมสาธุ เพื่อนฉันเอาไป200 บาท ขอให้ฉัน ได้คืนมากกว่า200 บาท ถ้าฉันไม่เคยโกงใคร ในวันนี้ทุกอย่างคือคำตอบ มือนี่ทุกอย่างคือคำตอบตอบเจ้าของหรือไม่ต้องตอบผู้ใดตอบตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปหาคำตอบจากคนอื่นตอบตัวเองให้ได้ก่อนหรือยังว่าวันนี้คุณทำอะไรอยู่ สังคมมีตา FC แฟนคลับมีตามีสมองคิดตาม ทุกอย่าง เริ่มต้นจากต้นเหตุถึงมีปลายเหตุ ไม่มีต้นเหตุปลายเหตุไม่เกิดขึ้น ปลายเหตุไม่สามารถเกิดขึ้นก่อนในต้นเหตุ แต่ถ้าเกิดต้นเหตุเกิดขึ้นปลายเหตุมาตามมาแน่นอน200 บาทเพื่อนกินขนมอิ่มหนำสำราญทุกวันนี้เพื่อนซื้อคืนสิ เพื่อนมาซื้อสิ เพื่อนฉันมาทุกวันนี้มันก็รวยมาก มันเลยเขาไม่ค่อยสงสารเพราะเขารวยมาก แต่ดิฉันล่ะคะ ดิ้นรนมากินปีหนึ่งด้วยน้ำพักน้ำแรงเริ่มใหม่อีกหนึ่งครั้งพิสูจน์ให้กับทุกๆคนให้เห็นว่า เห็นหรือยังวันนี้ว่าผมทำอะไรอยู่ เห็นหรือยัง ว่า1 ปีที่ผ่านมาผมเจออะไรมาบ้าง ร้องไห้ไม่ได้ดีใจแต่ข่อยรู้สึกว่าข่อยภูมิใจ ว่า ว่า1 ปีที่ผ่านมา ผมสู้มาหนักมากทำงานหนักมากกว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้ ถึงวันนี้ กว่าจะมีรถมีบ้านมีทุกอย่างที่เสียไป กว่าจะมีอะไรได้ทุกวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะทำให้เห็นว่าฉันทำได้ ฉันหาเงินได้ คือให้ไปไม่ได้เสียใจเลยพี่น้อง เขารู้สึกว่าข่อยดีใจว่าข่อยเก่งมาก แบบ คือแบบปีนึงแต่ทำค่ายมาแบบ หนักมากจริง จนมีทุกวันนี้ได้แบบโอ้กว่าจะเริ่มใหม่ได้อะ มัน เพราะเราไปทุ่ม ทุกอย่างนั้นจนแบบเราไม่เหลืออะไรเลยแบบ เขาบ่เหลืออย่างบ่ได้เสียใจบ่อย่างพี่น้องข่อยดีใจที่ข่อยแบบแบบสู้มาแบบอดทน ยึดมั่นความดีของเจ้าของยึดมั่นความแบบ พาร์ทกูก็สู้เจ้าของหักว่าแบบสู้ตัวเองมากแบบ ออกมาแต่เกิบอีหลีแบบ สู้มือเพื่อนก็ใช้เงินแสบมาก ใช้เงินแสบมาก ผ่านมาก เงินมันหมดเป็น เงินร้อนอ่ะเงินอะไรที่ไม่ใช่ของเรารับรองมันอยู่ไม่นานหรอกบอกไว้ก่อน แต่ก็สร้างพอแต่วันนี้ก็เอาตามนี้แหละ คือ ศาลเพิ่งกับบอกเลยว่าต้องออกจากพื้นที่ ไม่ได้ดีใจไม่ได้อะไรไม่ได้เสียใจกับใครไม่ได้เสียดายใครแต่ว่า ร้องไห้ขอบคุณตัวเองว่าแบบปีนึงที่ผ่านมาแบบปื๊ด ทำค่ายเพลงสู้ไปรีวิวไปมานี่กว่าจะได้เงินล้านกว่าจะได้เงินร้อยกว่าจะได้เงิน200เหมือนเริ่มใหม่ไปจากทำมาเป็น 5-6 ปีอะ ลูก2 คนอะ จนมาถึงตอนนี้ คือไม่เหลืออะไรเลยแต่วันนี้เริ่มใหม่ อย่างภาคภูมิใจโดยเจ้าของ ด้วยตัวเองไหม ด้วยตัวเอง ต้องขอบคุณตัวเองให้แบบว่า เฮ้ยแกฉันแบบ ทำงานหนักมากเริ่มใหม่หมด เพื่อนฉันก็สุขสบาย อยากซื้ออย่างก็ซื้อแต่กูอิดอดเปรี้ยวกินบาน กว่าจะเป็นหลักเป็นแรงได้ซุมือนี่ อดเก็บเงิน แต่เพื่อนฉันนี่ตี ใส่เงินสนั่นหวั่นไหวโอ้ อยู่น้ำกันกูหูอยุ่มีสำใดเพราะออกมาใส่เงินสำนีโอ้ไม่ใช่ละ ละลายซับละ เพื่อนฉันเด้ออันนี้พูดถึงเพื่อน เพื่อนเก่าสมัยเรียนน้ำกันเฮ็ดธุรกิจน้ำกัน และวันนี้ ถามว่าขายไหม หลังบ้าน โทรมา เยอะถามเยอะผมขายนะครับ ผมขายเพราะว่าบ้านผมไม่ได้อยู่เลยบ้านผมที่สร้างอ่ะใหม่มากมีสระว่ายน้ำมีซาวน่า มีอ่าง มีทุกอย่างบ้านผมสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่สงบเสงี่ยมอยู่ นะครับ และเป็นอาณาจักรในพื้นที่8ไร่ นะครับ8ไร่8ไร่เลยนะ เดินไลฟ์สด ทำกลุ่มปิดเลยนะ ก่อนจะมีวันนี้นะ ขาย แล้วก็ ใครสนใจ ให้มากกว่านี้ได้ก็ติดต่อมาแต่ โทรหาพี่หนุ่มเลย พี่หนุ่มแคบหมูให้พี่หนุ่มแคบหมูเป็นคนประสานนะเรื่องที่ดินนะใครสนใจเรื่องการ ซื้อขาย เก็บไว้ก็ผุพัง แล้วเรื่องลูก ผมก็ดำเนินการเต็มที่ ในการทวงสิทธิให้ลูกผมมาอยู่กับพื้นที่ที่มันปลอดภัย เรื่องลูกเดินหน้าเต็มที่ เต็มสปีดเต็มร้อยเต็มล้าน เรื่องลูกเดินหน้าเต็มที่ เรื่องเงิน ย้อนหลังเต็มที่ ในส่วนกลางส่วนบุคคลเราไม่ยุ่งอยู่แล้ว เพราะเราต้องเก็บไว้ให้ลูกเรานะ อย่าลืม แต่ใจดีมานานแล้วแหละพูดตรงว่าใจดีมาค่อนข้างเยอะ เยอะมาก เรื่องลูกเป็นหลักลูกเดินหน้าเต็มที่ เก็บข้อมูลหลักฐานเต็มที่เก็บข้อมูลมา1 ปีเต็มแล้ว สะสมข้อมูลมา1 ปีเต็มแล้ว1 ปีเต็มนะ เก็บมาเรื่อยๆ น่าจะไม่ใช่แน่นพอสมควรน่าจะเยอะเกินแล้วล่ะ ใจเย็นมานานละ อดเปรี้ยวกินหวานมันค่อนข้างนาน1แล้วก็แล้ว2แล้วก็แล้วนับ1 ถึง 5แล้วก็แล้ว เดินหน้าเต็มที่เรื่องลูกทั้งสองคน มันเหมาะสมไหมล่ะ ว่าคุณเห็นสมควรว่าอยู่กับใครก็ลองดูเอง พื้นที่ปลอดภัยตรงไหนคุณดูเอง ผมพูดคำเดียวว่า ในแต่โตเกียวต้องมาอยู่กับพ่อ เท่านั้น ถ้าลูกทั้งสองมาอยู่กับผม ผมไม่เอาอะไรก็ได้นอกจากลูก ผมต้องเลี้ยงลูกได้ ผมวางแผนหมดแล้ว เรื่องงานวงงานคอนเสิร์ตวางแผนหมดแล้วถ้าถึงขั้นลูกต้องมาอยู่ทั้งสองคน เลี้ยงคนเดียวได้ สบาย ไม่ต้องถามว่ามีเวลาเลี้ยงลูกไหมมี ถ้าถึงขั้นว่าศาลบอกว่า ลูกเป็นกับผมทั้งหมด ผม วางแผนหมดแล้ว บ้านก็กำลังเสร็จ อีกไม่นานนี้ อันนี้ในมุมมองแฟนคลับพูดอยากรู้นะว่ามุมมองผมคือสู้เต็มที่เรื่องลูก ทุกวันนี้ใครไม่รู้น้ำกันเนี่ยโอ้ยจ้างก็บริวารหากันพี่น้อง สู้เรื่องลูกสุดใจ สุดซอย ถามว่าเอ้ามีเวลาเลี้ยงลูกเหรอ เลี้ยงได้ คอนเสิร์ตวางแผนให้หมดแล้ว วางแผนหมดแล้ว พูดให้จบกับวันนี้นะครับพูดให้จบให้ค้างไม่มีการค้างคาอีก คือม้วนเดียวจบ ม้วนเดียวจบ ที่นี่ ม้วนเดียวจบ วันนี้ถ้ามองว่าเป็นข่าวดีดีมากแฟนคลับพากัน โอ้ ฮือฮา เป็นข่าวใหญ่ค่อนข้างใหญ่อยู่วันนี้ นะครับ วันนี้แฟนคลับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ แต่ผมบอกแล้วก่อนผมจะเป็นแบบนี้มาก่อนนะผมโดนมาเยอะ โดนมาเยอะมากเพราะเราเด็กมากเราไม่ค่อยรู้จักอะไร เราไม่ทันผู้ใหญ่อะบอกตรงเราเฮาบ่ทันความเจนของ คนที่เขาใช้ชีวิตมาหลายแล้ว เราไม่เคยใช้ชีวิตกับใคร เราไม่เคยใช้ชีวิตร่วมใคร เราเลยไม่รู้อะไรมากมายเราเลย อ่อนมากอ่อนต่อโลก บ่ทันคน แต่วันนี้เราทันแล้วนะ ถึงจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ทันนะ ความจริงเป็นหนึ่งเดียวก็หนึ่งเดียวสิ พูดสิเพื่อน เพื่อนก็พิมพ์พี่เพื่อนพิมพ์มายาวเพื่อนพิมพ์หนึ่งอย่างด้วยนะว่าเพื่อนมีเงินติดตัวไปเท่าไหร่ เพื่อนพกอะไรไปบ้าง เพื่อนใช้แซบเลยนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวบินตามไป เพื่อนใช้เงินแซบมาก เพื่อนใช้เงินดิฉันแซบมาก น้องพอลลี่ พอลลี่ใช้เงินแซบมาก แบบพิมพ์เสียงลายน้ำมาก เพื่อนพกทุกอย่างยกเว้นเรื่องเงิน โพสทุกอย่างยกเว้นเรื่องเงิน เวลาใช้เพื่อนรู้สึกว่า เพื่อนที่อยู่โคราชไอ้เพื่อนอยู่โคราช เพื่อนไลน์ใจว่าไงเวลาเพื่อนโอนออกไปนั่นไปนี่เพื่อนละอายใจอยู่ใช่ไหม รู้สึกตังหงิดใจไหมว่าเวลาเพื่อนโอนไปหา อีนั่นบักนี่ เพื่อนโอเคเนี่ยเพื่อนไม่ได้ตังหงิดใจใช่ไหมว่า หรือว่าโอนแบบแซ่บๆคลิกปั๊บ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 นี่เหรอ ปั๊บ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 นี่เหรอเพื่อน เพื่อนใช้แซ่บอยู่นะไม่ได้ละ พามีตาผู้ใดเห็นยังไงในสารพี่น้องแล้วแต่บอกลำเลียมเลย มันแปดแปดไหมมันเดียดมันเดียสไหมบางทีมันเดียสเดียสเดียสไหมเพื่อนน้องพอล เนี่ย น้องพอกดโอ้น้องพอไม่ได้ตังหงิดใจตัวเองหรอว่าน้องพอแบบ ตรงไหนนะส่วนไหนนี่ใช้ส่วนไหนนี่ แต่เพื่อนก็ลืมไปนะว่าแบบ บนโลกใบนี้มันมี statement เพื่อนเอาเด็กไป